กลับเข้าสู่ stop loss ในช่วงที่ 2 นะคะ ช่วงนี้ค่ะเราจะมาวิเคราะห์เรื่องของหุ้นกันต่อนะคะสำหรับคัมภีร์ที่จะมาเฟ้นหาหุ้นที่มีคุณภาพดีกับการวิเคราะห์เชิงปริมาณค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคนที่จะมาช่วยวิเคราะห์ในหัวข้อนี้ ท่านคือรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ คุณกวีชูกิจเกษมค่ะ คุณกวีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กวีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีครับ
ค่ะ
ตื่น
มาอีกอาทิตย์หนึ่งดีใจมากเลยนะฮะ
ตื่นเต้น
ค่ะ
ครับ
การทำอะไรเนี่ยถ้าจะให้มั่นคงต้องทำสองมือ
ต้องทำ2 อาทิตย์
<laughs> ถึงจะ
ก็
อาทิตย์แรกมาไม่ใช่
ชัดเจน
อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ก่อนหน้านู้นนะ
ต้องมาอาทิตย์ที่สอง
ยื่น
คะ
ครับ
มือขวา
เรามายื่นมือขวาวิเคราะห์
วิเคราะห์เชิงคุณภาพ
ครับ
คุณภาพสัปดาห์นี้นะคะพี่เคน
มือซ้าย
ค่ะ
อ่า
หมัดน็อก
หมัดนอก
ปริมาณ
เชิงปริมาณ
อืม
คือ
เชิงปริมาณคืออะไรอ่ะคุณเห็นว่าสิ
มันเป็นตัวเลขต่างๆมันจะเป็นเรื่องที่จะบอกว่าคนที่มีความรู้ด้านบัญชีเนี่ยจะเป็นเรื่องที่
ค่ะ
อ่าฮะ
ง่าย
อาจจะได้เปรียบหน่อย
ถูกได้เปรียบ
อืม
นะคะ
แต่ความได้เปรียบจะหมดไปต้องดูว่าใครพูด
อื
อืม
โชคดีจังเลยนายพรานพี่กวีเนี่ย
ม ค่ะ
พยายามพูดให้ง่าย
กำลัง พูดเรื่องที่ง่ายๆให้เข้าใจได้เพราะว่าอัตราส่วนเรโชฟังแล้วก็งง
อ่า เยอะ
นั่นน่ะสิคะ
แต่แค่จดไปเท่านั้นแล้วกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์หมายถึงอะไรเนี่ยไปดูในเว็บในตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีทุกคนมัน
เยอะมาก อ่าถูก
อื
เป็นภาษาเดียวกัน
มค่ะ
ถูก
จำเลยจะบอกว่าโอ้ยฉันไม่เคยจำเอ้ยตอนเรียนก็จำทั้งนั้นแหละ
จำเลยใช่ไหมคะ อ๋อนี่คือหมายความว่าจะมาเป็นสูตรเลยใช่ไหมคะ
อืม
ให้เห็นเรโชง่ายๆไง
คือ
อ๋อ
คืออัตราส่วนทางการเงินมันคือ ratio อยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าฮะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดู ratio เนี่ยแน่นอนมันต้องเกิดการคำนวณเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
มันเป็นตัวเลขแล้วก็เราก็ดูจากงบการเงิน
โอ้โห คำนวณยากเหลือเกิน
ก็ฟังเหมือนยากไงแต่จริงๆมันไม่ยาก
ค่ะ มันไม่ยากนะคะ
ไม่ยากเลยเพราะเขาคำนวณไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ในข้อมูลของในเซ็ต
ค่ะ
ใช่ ORTH นะโอ้
ของตลาดหลักทรัพย์ .or.th มีข้อมูลพวกนี้ให้ครบเลย
ค่ะ
เพียงพอ
บางที
เพียงพอ
หลายคนก็ยังอาจจะเอามาใช้ไม่เป็นนะคะพี่เคน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ดูแล้วเนี่ยเอาไปใช้เป็นแน่นอน
ครับ
แน่นอนและบางคนใช้เป็นแต่ว่ายังใช้ไม่มีประสิทธิภาพเต็มที่และไม่เข้า
ค่ะ
อืม
ใจความหมายที่แท้จริงก็วัน
ครับ
อ๋อ
นี้ก็จะมาระดมสุมหัวกันละให้
ค่ะ
อ่า
มันเกิดพลังที่เกิดขึ้น
ระดมสมองนะคะเพื่อที่จะมา
อืม อ่าฮะ สมหัวมันอะไรก็ไม่รู้
ใช่แต่เราไม่เกิน5 คน
เดี๋ยวเขาก็เรียกอะไรเดี๋ยวเขาก็ไปเรียกรายงานตัวหรอก
เดี๋ยวโดนรายงานตัวเลยคราวนี้
ค่ะเพราะฉะนั้น2มือนะคะสัปดาห์ก่อนนู้นมือขวาไปแล้วสัปดาห์
อ่า อ่า
คุณภาพ
นี้มือซ้ายเชิงปริมาณคำ
ปริมาณ
อ่าฮะ
ว่าเชิงปริมาณในการวิเคราะห์หุ้นเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างอะคะ
คือเราต้องเริ่มต้นจากงบการเงินก่อน
งบการเงิน
งบการเงินซึ่งผมคงไม่อธิบายว่างบการเงินเป็นอะไรนะครับมีงบดุลมีงบกำไรขาดทุนอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าที่เราจะคุยกันเนี่ยคืออัตราส่วนทางการเงินนะ
ค่ะ
ครับ
ครับวอร์เรน
ค่ะ
บัฟเฟตต์อีกแล้วนะครับขอพูดว่าเขาวอร์เรน บัฟเฟตต์อีกนั้นเขาเป็นปรมาจารย์ของผม
เขาคือคนที่สำเร็จที่เราเห็น
คารวะ ข้าขอคารวะ
ยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
ใช่ใช่ถูก
เราอ้างอิงได้ง่าย
เราอ้างอิงได้ง่ายจริงๆวอร์เรน
อ้างอิงได้ง่าย
บัฟเฟตต์เนี่ย เป็นนักลงทุน value investor ที่มันดังหลังๆนะ เอาคุณลองย้อนกลับไปสัก15-20
อ๋อ
ปีแล้วไม่มีชื่อ
อ๋
อย่างนี้ขึ้นมานะ
อ
อครับคืรับ
คือ
ม
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาใช้เวลาในการที่จะสะสมพลังของเงินของเขาอะ
ค่ะ
บ่มขึ้นมาเนี่ยอ๋อ
กว่าจะแบบขึ้นมาเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งมันต้องใช้เวลาไงอายุ
ต้องใช้เวลา
ใช่ครับ
40-50ยัง
ยัง
มาแบบ80เนี่ยถึงจะแบบ70-60เนี่ยถึงจะเริ่มมาละ
เริ่มแล้วนะคะ
เริ่มถึงจะเริ่มเงินถึงได้เริ่มงอกเงยขึ้นมาเขากล่าวเอาไว้อย่างนี้ครับว่าถ้าคุณยังไม่สามารถอ่านงบการเงินเป็น
อืม
อืม
เอาอันนี้ไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษแล้ว
ซึ่ง มันพูดภาษาอังกฤษแล้วเพราะว่าจำไม่ได้
อ๋อ
สัปดาห์ที่แล้วพูดภาษาอังกฤษไปนะคะ
ไม่มันยาวมากยาวมาก
เอายาวโอเคเอาภาษา
ค่ะ
ถ้าหากคุณยังไม่สามารถอ่านงบการเงินได้แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจภาษาธุรกิจ
ไทยไปดีกว่า อ่า
อ๋
อ๋
คุณไม่
อ
อ
ควรเลือกหุ้นด้วยตัวเอง
โอ้โหทำไมคมอย่างเงี้ย
ไม่ควรเลือกหุ้นด้วยตัวเองเลยไปซื้อกองทุนเลยไป
อ๋อ โอ้โห
โอ้โ
เขาบอก
นี่
ห
นี่ผมพูดจริงๆนะผมพูดกับนัก
อ๋อ
ค่ะ
ลงทุนทุกคนนะบอกว่าถ้าคุณยังวิเคราะห์งบการเงินไม่เป็นเนี่ยอย่ามาลงทุน
อ๋อ อืม
ระยะยาว ถ้าระยะสั้นก็ดูเทคนิคดูอะไรเป็นคุณก็ดูไป
ค่ะ อ่า
ดูกราฟ
ดูกราฟก็ว่าไปแต่ถ้าคุณดูงบการเงินไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องมาเลือกดูไม่ต้องมาเลือกหุ้นไป
มาครับ ครับ
ค่ะ
จะลงทุนระยะยาวก็ให้กองทุนทำไปเลย
อ
คุณก็ไปซื้อกองทุนืง่ายนิด
อ๋อ
ม
เดียว
ค่ะ
แต่ผมไม่เชื่อมั่นกองทุนเลยอะครับ
ก็นี่ไงถึงเราคือถามว่ากองทุนพูดจริงๆนะกองทุนมันก็ลดจุดอ่อนได้เหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็คงต้องเหมือนกันนะคือกองทุนกับหุ้นเหมือนกันตรงที่ว่ากองทุนมีคนดูแลให้เรา
ครับ ครับ
อืม
แล้วหุ้นเราก็ต้องซื้อในราคาถูกนั่นหมายถึงว่าตอนที่ราคาหุ้นถูกกองทุนก็จะราคาถูกด้วยไง
อ๋
ตอนที่
ถ้าหุ้นส่วนใหญ่ถ้า
อ
SET Index ลงมาสัก
ค่ะ
30% ไอ้ตอนนั้นน่ะไอ้นี่แหละกองทุนน่าซื้อแต่ถามว่า
อ่า ค่ะ
performance หรือว่าไอ้ผลการดำเนินงานของกองทุนเนี่ยมันจะไม่หวือหวาอย่างที่เราต้องการ
ครับ
ค่ะ
เราบอกว่าเราอยากจะได้ผลตอบแทนปีละประมาณ 20% กองทุนให้คุณอย่างมากก็ปีละประมาณไม่เกิน
โอเค
15% เฉลี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็เอา 12-13% นี่ก็เก่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญคือต้องอ่านงบการเงินให้เป็น
เก่งละแล้วต่อปี เพราะฉะนั้นต้องอ่านงบการเงินได้
ก็เลย มาเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยดีกว่า
อ่ะ ได้
ค่ะ
เอาละ
คราวนี้มาดูถ้าคุณจะรักที่จะเลือกหุ้นด้วยตัวเองล่ะอยากจะมีหุ้นเป็นของตัวเองเข้าอยู่ในพอร์ตของเรา
โอเค กองทุนผมไม่เอาผมอยากจะเรียนรู้ด้วยตัวเองอ่ะ
ไม่กองทุนไม่เอา แต่ถ้าคุณมีข้อจำกัดคุณวิเคราะห์งบการเงินไม่เป็นคุณก็ไปกองทุนนะแต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะเลือกหุ้นด้วยตัวเองละหนึ่งที่สิ่งที่คุณต้องดูเอาไม่ต้องตัดอัตราส่วนทางการเงินเลยอันแรกนี่ดูบรรทัดบนสุดเลย
ค่ะ บรรทัดบนสุด
บรรทัดบน
เดี๋ยวเรา
เลย
สุด
จะไล่ทีละบรรทัดบนสุดของงบกำไร
บรรทัด
อ๋อ
ขาดทุน
อ๋อไม่ใช่บรรทัดบนสุด
โอเค
รายได้
ของหน้าเว็บใช่ไหมคะ
งบ ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
จริงๆในหน้าเว็บก็เหมือนกับบรรทัดแรกเหมือนกันนะ
อ่าก็บรรทัดแรกได้ได้เหมือน
รายไ
อ่า
กันได้บน
ด้คือบรรทัดแรกของ
อ๋อ
รายได้
งบการเงิน
โอเค
ค่ะ
ให้ดูเทียบกับปีที่แล้วให้ดูเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมา
อืม
ว่า
ว่ามันเพิ่มขึ้นหรือว่ามันลดลง
โอเค
คราวนี้มันมีนัยยะนะ
ค่ะ
คือถ้าอยู่ในเศรษฐกิจปกติทั่วๆไป
ครับ
อืม
ถ้าอยู่ในเศรษฐกิจทั่วไปรายได้ของอุตสาหกรรมนี้คู่แข่งขึ้นหมด
อืม
ค่ะ
อืม
เราขึ้นด้วย ปกติแต่ถ้าเราขึ้นมากกว่าคู่แข่งเราจะ
ปกติ มีนัยยะไหมคะ
ได้ market share มากขึ้นแสดงว่า
ครับ เราแข็งแรงกว่า
มันสามารถ มันแสดงว่าเรามีแบรนด์ที่แข็งแรงกว่ากับคู่แข่ง
โอเค
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันต้องถามว่าดูตัวเดียวไหมดูโอเคดูแล้วคุณต้องดูว่าคู่แข่งขึ้นเท่าไหร่อย่างเช่น
ครับ
Advance dtac True
ค่ะ
อ๋อ
สมมุตินะคะไม่ได้บอกให้ซื้อหุ้นนะคะ
ว่ารายได้แต่ ว่ายังไม่ได้เป็นรายได้บรรทัดบนอย่างเดียวนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ยังไม่ได้พูดถึงข้างล่างลงมาเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
มันแสดงให้เห็นถึงว่าถ้าคุณมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ
อื
ครับ
มันแสดงถึงว่าคุณเป็นคือลูกค้าที่มีพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยใช้ของคุณสม่ำเสมอไง
ม
อืมครับ
หรือบางคนที่ไม่เคยใช้ก็กลับมาใช้มันก็จะทำให้รายได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่แน่นอนฮะมันจะมีบางช่วงเวลาที่มันลดลง
อืม
บางช่วงเวลาที่มันลดลง
เหมือนเป็นฤดูกาลของมัน
เหมือนเป็นฤดูกาลเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งสับสนถึงบอกว่าให้ดูเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเพื่อตัดข้อจำกัดของฤดูกาลเพราะบางทีอย่างกลุ่มท่องเที่ยว
อ่า โอเค
ค่ะ
คุณดูไตรมาส2ยังไงก็แย่กว่าไตรมาส1 เพราะไตรมาส 2ไม่
อืมฝนมาตกแล้วฮะ
ยังไม่ตกฮะแต่ต่างประเทศไม่มา
อ๋อครับ
ต่างประเทศไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวของเขา
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นไตรมาส2ไตรมาส3ก็จะไม่ดี
โอเค
มันจะดีไตรมาส4ฤดูท่องเที่ยวไง
ค่ะ
อ๋อมาใหญ่
ช่วงปลายปีมากัน
อืม
เลย
long stay เลยแหละอยู่กันเป็นอาทิตย์ไตรมาส4ไตรมาส1ช่วงปีใหม่เขาก็จะเยอะกำไรก็จะดีตอนไตรมาส4ไตรมาส1เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ๋อ
เวลาดูเราต้องดูเมื่อเทียบกับปีที่แล้วด้วยเทียบกับ
อื
โอเค
ไตรมาสเพื่อดู
ม
คราวนี้บางช่วงเวลาที่มันเกิดวิกฤตจริง
ครับ
ค่ะ
ๆรายได้มันจะลง
ลงทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะทั้งอุตสาหกรรม
คราวนี้ถ้าลงแล้วลงทั้งหมด
ก็เป็นเรื่อง
ลงทั้งอุตสาหกรรมก็เป็นเรื่องปกติ
ปกติยอมรับได้
ปกติ
ยอมรับได้
โอเค
ค่ะ
อันนี้ไม่เป็นไรเพราะไม่ต้องตกใจ
ต้องเปรียบเทียบอีกไหมคะว่าเจ้าไหนลงน้อยกว่ากัน
อ่า
ก็เปรียบเทียบได้
อ่า
ค่ะ
เปรียบเทียบได้
ให้ดูความแข็งแรงของแต่ละกิจการ
ดูความแข็งแรงของแต่ละถ้ามันยังลงเราก็ยังลงน้อยกว่าแสดงว่าคุณแกร่งจริงละ
อ่า
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจเวลาลงถ้ามันลงพร้อมกัน
ครับ
แต่ บริษัทจะเพี้ยนทันทีเลยนะถ้าคนอื่นขึ้น แล้วเราลง
หรือคนอื่นลง
อื ม
แล้วเราลงมากกว่า
อ๋อ
หรือขึ้นแล้วเราขึ้นน้อยกว่าแต่สำคัญก็คือว่าอย่าดูไตรมาสเดียวไง
อ่า ครับ
บางครั้งมันเกิดขึ้นไตรมาสเดียวเพราะว่าโอ้คู่แข่งโถมมาก
ครับ
ค่ะ
แต่เขาไม่โถมไง
โอเค โอเค
อืม
แล้วคุณต้องดูแบบต่อเนื่องไปสักไตรมาสหนึ่งว่าเอ้ยมัน
ต้องดูแบบไหนคะเป็นรายไตรมาสแล้วก็เทียบไตรมาสต่อไตรมาส
อะไรไตรมาสเพราะว่าเราลงทุนระยะยาวเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบตัดสินใจกันแบบ ทันทีว่าเฮ้ยลงไตรมาสเดียวแย่แล้วล่ะ
ต้อง
อือฮึ
คุณอาจจะดูไปอีกไตรมาสหนึ่งก็ได้
อืม ให้โอกาสเขาค่ะ
นี่คือการดูบรรทัดแรกง่ายๆ
อ๋อชัดเจน
แค่ดูแค่
ค่ะ
ชัดเจน
เพิ่มขึ้น
ชัดเจน
ลดลง
รายได้
มาก
เพิ่มขึ้นมากกว่าเขาลด
ค่ะ
ไม่ยากไอ้ข้อแรกนี่ไม่ยากข้อสองกังวลจังเลยว่ามันจะยากอ่ะโอ้กังวลจังเลยคือ
ลงน้อยกว่าเขาไหม จะยาก ข้อ 2เนี่ยคุณดูรายได้ข้างบนเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งคือถ้ามันเป็นไปตามทิศทางที่เราคุย
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้นี้อย่าเพิ่งดีใจว่าจะดีจริง
นั่นแหละลงเลยลงทุนเลย
เอ้ยเจ๋งเลยใช่
อย่างใช่ไหม
โหรายได้เพิ่ม
ยัง
ยัง
ยังนะคะ
รายได้พฤติกรรมผู้บริโภคโอ้ยซื้อของของฉันมากกว่าคน
เนี่ย อ่า
market share ฉันเพิ่มขึ้นอย่าเพิ่งขนาดนั้น
อย่าพึ่ง
อ่า
ต้องมาดูอะไรอีกคะ
มาดูข้อ2 ก่อนดูอัตรากำไรขั้นต้น
อ๋อ
กับอัตรากำไรขั้นต้นอ๋อโอเคเข้าใจละ
อัตรากำไรขั้นต้นความหมายมันก็คือเอากำไรขั้นต้น
ค่ะ
โอเค
หารด้วยรายได้ไปเปิด
ค่ะ
อ๋อ
ดูในเว็บก็จะเจอนะครับว่าอัตรากำไรขั้นต้นหายังไง
โอเค
มันบ่งบอกว่าจริงๆอัตรากำไรขั้นต้นความหมายมันคือว่า ผู้บริษัทเนี่ยขายของให้เราเนี่ยแล้วหักต้นทุนไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
เหลือกำไรเท่าไหร่โดยยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายอื่น
อื
โอเค
ๆพูดง่ายๆคือต้นทุนทำไอ้ตรงเนี้ยสินค้านี้ขึ้นมาทำเสื้อผ้า
ม
อืม
มีผ้ามีอะไรมีเครื่องมีจักรมีเย็บอะไรพวกนี้นั่นคือต้นทุนแล้วเขาขายสมมติก็ขาย100ต้นทุนพวกวัตถุดิบทั้งหลายแหละเนี่ย 40
ค่ะ สมมุติ
โอเค
แสดงว่าคุณกำไร60ก็คุณก็จะได้มีอัตรากำไรขั้นต้น
40 ค่ะ
60%
อืมยิ่งเยอะยิ่งดีหรือยิ่ง
อ๋อ
ไม่จำเป็น
อ๋อเหรอคะ
ธรรมดาอ๋อไม่เกี่ยว
จริงๆยิ่งเยอะยิ่งดีจริงๆยิ่งเยอะยิ่ง
อ๋อ
ยิ่งเยอะยิ่งดี
ดีแต่บางอุตสาหกรรมมาต่ำ
อ๋อด้วยลักษณะอุตสาหกรรมเนี่ยอ๋อ
บางอุตสาหกรรมต่ำลักษณะอุตสาหกรรมมันต่ำอยู่แล้ว
อืม
แปลว่าคำว่าเยอะของหนึ่งอุตสาหกรรมอาจจะ
นะครับ จะ
เทียบกันไม่ได้
ใช่ใช่บางทีว่าเยอะ
อ๋อ
อาจจะน้อยกว่าในอุตสาหกรรมอื่นก็ได้
เพราะฉะนั้นเราต้องไปเทียบกับคู่แข่งใช่ไหมคะ
เทียบกับคู่แข่ง
อ๋อ
ค่ะ
หรือจริงๆเทียบกับในอดีตก็ได้นะ
อ๋
อ๋อ
อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยบางทีเทียบกับในอดีตเนี่ยเพราะบางครั้งอย่างค้าปลีกเนี่ยหลายคนจะงง
อ
แมคโครกับบิ๊กซีก็ดูเป็นค้าปลีก
ค่ะ
ครับ
แต่แมคโครเนี่ย margin ต่ำมาก
อ๋อ
อืม
เพราะเขาขายเป็นโหล
ใช่ business model ไม่
ค่ะ
มันก็มันที่สุดก็เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าแมคโครอัตรากำไรขั้นต้นน้อยไม่ดี
เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ไม่ใช่
อืม
มันก็ไม่ใช่นะคะ
ก็ต้องดูว่าถ้าดูย้อนหลังในอดีต ว่าเขาสามารถรักษาอัตรากำไรขั้นต้นได้ไหมเราเคยคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้คุณเคน
ค่ะ
ว่า อำนาจต่อรองของลูกค้า
อืม
ถ้าเรามีอำนาจต่อรองกับลูกค้าได้ ไอ้ตัวนี้แหละจะเป็นตัววัดก็คืออัตรากำไรขั้นต้นไง
อ๋อก็คือรักษาเอาไว้หรือ
อ๋อ
ถูก
เพิ่มขึ้น
ใช่แต่รักษาไว้ก็เก่งแล้วนะ
ค่ะ
อืม
แต่อย่าลงแต่ว่าให้มองเหมือนรายได้เมื่อกี้เลยว่า
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องแบบโอ้โหนิ่งมาทุกเดือนทุกๆปีเพราะว่ามันก็จะมีช่วงวิกฤตอัตรากำไรขั้นต้นอาจจะลงได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติทุกครั้งถึงบอกว่า
อืม
อืม
เวลาเราดูอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยเราดูย้อนหลังเยอะๆอย่างที่
ค่ะ
อืม
เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กเรียนเก่งมันก็น่าจะเรียนเก่งในเทอมต่อไป
ใช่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 
ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่า10
ใช่
ปีที่แล้วมาเรียนเก่ง
เออ
เขาทำตัวดีอัตรากำไรขั้นต้นนิ่งมาตลอดแล้วก็คิดว่าในอนาคตเขาก็น่าจะทำได้
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันดูย้อนหลังได้ว่าหนึ่งบริษัทนี้เนี่ย มีอำนาจต่อรองกับลูกค้าได้เท่าไหร่เขามีอำนาจต่อรองลูกค้าได้เยอะอัตรากำไรขั้นต้นจะนิ่งแล้วถ้าเขามีแบรนด์ที่ดีเขาก็ไม่จำเป็นต้องลดราคามาแข่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ลูกค้าอยากมาใช้ของเขาเอง
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นอัตรากำไรขั้นต้นผมบอกว่าถ้าถามว่าอะไรสำคัญที่สุดในการดูผมกลับใช้อัตราส่วนเนี่ย
ค่ะ
อัตราส่วนนี้
เวลาผมดูงบการเงินปุ๊บเนี่ย
อืม
อันแรกที่เวลาผมลงทุนหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยพอประกาศงบไตรมาสหนึ่งออกมาปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวแรกที่ผมดูอัตรากำไรขั้นต้นก่อนเลย
อ๋อ และธุรกิจที่มีการเติบโตของข้อแรกคือบรรทัดแรกราย
อ๋อ
อ่า
ได้โตแบบสีวยเลย
ด เลย อ่าฮะ
แต่อัตรากำไรขั้นต้นเขาอาจจะหย่อนลงนิดนึงนิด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 ไปเรื่อยๆแต่ในเชิงของการเงินจำนวนเงินเนี่ยเขาเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืมอ่าฮะ อืมอ่าฮะ อ่า
อย่างนั้นถือว่า
แต่นั้นยังถือว่าโอเค
ยังโอเค
อื
ยังโอเคแต่ว่าไม่ต้องลดฮวบฮาบนะ
ม
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ต้องไปพิสูจน์ทราบก่อนนะว่ารายได้ที่มันเพิ่มขึ้นตรงนี้มันเกิดขึ้นจากบริษัทไปพยายามที่จะ
ค่ะ
ไปแยก
แบบเดี๋ยวมันจะมีอีกอัตราส่วนหนึ่งที่ไปเช็คอีกทีหนึ่งว่าไอ้ที่อัตรากำไรขั้นต้นลงเนี่ย
โอ้โห
มันเป็นอัตรากำไรขั้นต้นลงเพราะอะไร
อ
ว้าว
เป็นอีกอัตราส่วนหนึ่งเดี๋ยว
ืม
สุดยอด
เราค่อยๆไปทีละขั้น
โอเคอัน
ค่ะ
ไปทีละขั้น
นี้มันสองละข้อสอง
อ่า ไปที่สองบรรทัด
อันนี้สองแล้วว่า
หนึ่ง
แล้ว
ให้นิ่งๆไว้แต่เมื่อกี้ถ้าถามว่าเฮ้ยถ้ารายได้เพิ่ม
อ่า
ค่ะ
ขึ้นแล้วไอ้อัตรากำไรขั้นต้นลดลงแล้วมันของมันดีจริงไหมเนี่ย
อ่า
มันเกิดขึ้นจากอะไรเนี่ยให้ไปดูข้อ 3 เดี๋ยวจะอธิบายสิ่งที่คุณเคน
ข้อ3ใช่ไหมคะ
เออเออ
สงสัย
อ๋อ
เออดีๆนะครับ
ข้อ 3 ก็คือไปดูเรื่องค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
ต่อรายได้
ต่อรายได้
อ๋อนี่คุณหมวยจะพูดตามพี่ทวีชัดๆขนาดนี้แกพูดไปแล้ว
เอ๊ะ กำลังพยายามคิดตามอยู่ค่าใช้
ค่าใช้จ่าย
ค่าจ่าย
จ่าย
หารด้วย
ต่ออะไร
ต่อราย
รายได้
อ๋
ได้
ตัวนี้จะเป็นตัวบอก
อ
ถ้า มาจิ้นลดลง
ค่ะ
แล้วค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นด้วยค่าใช้จ่ายต่อรายได้มันเพิ่มขึ้นแสดงว่าบริษัทนี้เริ่มใช้โปรโมชั่นเยอะ
อืม
อ๋อ
อ๋อดีไหมคะ
ไม่ดีไง
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่ดีนะคะ
ไม่ดี ถ้าไออัตรา
อ๋อ
margin ลงไอค่าใช้จ่ายจากต่อรายได้มันลงด้วย
ค่ะ
หรือว่านิ่งๆได้แสดงว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ใช้โปรโมชั่นนะ
อืม อื
เพราะว่าถ้าคุณมีโปรโมชั่นปุ๊บค่าใช้จ่ายส่วนนี้มันจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าค่าใช้จ่ายหลักๆเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายผู้บริหารเงินเดือนผู้บริหารค่าใช้จ่ายแต่หนักๆเลยเนี่ยถ้าเป็น
ม โอเค
ค่ะ
ระดับทั่วไปนะไม่ใช่แบงค์นะสถาบันการเงินนี่อีกเรื่องนึงค่าใช้จ่ายก็คือค่าใช้จ่ายการตลาดไง
การตลาด
โปรโมชั่น
จริงๆถ้าเยอะดีไหมคะหรือว่ายิ่งน้อยยิ่งดีใช่ไหมคะ
ไม่ดี ยิ่งน้อยยิ่งดีเมื่อเทียบกับรายได้ยิ่งน้อยเนี่ยบางทีก็
ยิ่งน้อยแปลว่าเขาแข็งแข็งมาก
เข้มแข็ง
ดูยากนะว่าใครน้อยใครมากลองดูย้อนหลังว่าเทรนด์มันลงมาเรื่อยๆไหม
ค่ะ เอ๊ะแต่ถ้าเกิด
ย้อนหลังตัวเขาเองใช่ไหม
ตัวเขาเอง
ค่ะย้อนหลัง
เพราะฉะนั้นถ้ามันลงมาเรื่อยๆก็แสดงว่า ไอ้นี่แบรนด์แข็งแกร่งขึ้น
ค่ะ
อืม
ทำให้ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหโฆษณาถึงจะสร้างรายได้ได้เลย
อืมเอ๊ะแต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าใหม่ๆที่เข้ามาตีตลาดล่ะคะ
อืม
มันก็จะกระเทือนแวบเดียวถ้าคุณดูระยะยาวมันจะแวบเดียวแล้วมันก็
ค่ะ
อืม
จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
อื
อืมเพราะ
ม
คือ
เราลงทุนระยะยาวอยู่แล้วเอาเราต้องดู
ระยะยาวเพราะบริษัทที่คุณเป็นผู้นำอ่ะมันต้องอยู่มานานในตลาดหุ้นแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณไม่จำเป็นที่ต้องไปเลือกหุ้น
อืม
IPO ก็ได้ไง
ครับ
คืออันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งว่าบางทีเราไม่มีตัวหุ้นย้อนหลังเราอยากจะซื้อหุ้น IPO ถ้าคุณรู้จักตัวหุ้น IPO จริงๆแล้วคิดว่ามันถูกก็ซื้อเถอะ
อืม
ค่ะ
แต่คุณต้องรู้จักมันจริงๆนะตั้งแต่ที่เราคุยกันมาตอนแรกแต่ในฐานะที่ผมเป็น value investor ผมบอกว่าผมไม่จำเป็นต้องลงทุนหุ้น
อืม
IPO ไง
อืม
อืม
เพราะหุ้นที่อยู่ในตลาดมันมีตั้ง500ตัวทำไมเราต้องไป
ค่ะ
มี
เจาะจง
ใช่
เอาไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันไม่ดีจริงเราก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะ
มันกำลังมาแรง
มันมาแรงก็นั่นไม่ใช่ VI ไงอันนั้น VIY
<laughs>
ไวๆใช่ไหมคะ
ไวๆเลย
ซื้อ
เอามา
อ๋อ
ไวขายไว
แบบแล้วผมก็บอกพูดจริงๆนะว่าหุ้น
เออ
IPO ก็เป็นหุ้นที่แบบคนที่มี volume trade เยอะๆถึงจะได้ราคาจองคนที่เข้ามาหลังๆก็จะมาเข้าราคาเปิดซึ่ง
ค่ะ
ครับ
อืม
มันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอก
รอหน่อยดีกว่าให้
รอหน่อย
ค่ะ
ชัดเจน
รอให้ชัดเจนดีกว่า
ฝุ่นมันหล่นลงมาหน่อยจะเห็น
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ตอบคำถามคุณเคนแล้วใช่ป่ะ
โอเคโอ้โหชัดเจนเลยสงสัยอยู่เป็น10
เราจะว่า
ปีอ๋อครับ
ว่าไอ้นี่มันก็จะตอบคำถามคุณได้เลยว่าเฮ้ยถ้าค่า
ครับ
ค่ะ
ใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นเพื่อเทียบกับรายได้นะมันเพิ่มขึ้นแล้ว
ครับ
อ่า
อัตรากำไรขั้นต้นลดลงไอ้นี่มันเริ่มมีปัญหาแล้วบริษัทเอง
ครับ
รายได้เพิ่มขึ้นก็จริงแต่เองขึ้นเพราะ
อืม
แต่มันก็ต้องวิเคราะห์ต่อแหละว่าไอ้คู่แข่งเข้ามาช่วงนี้ไหม
ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้เรื่องนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องสู้โปรโมชั่น
ครับ ครับ
แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งมันก็จะเริ่มกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติเขาจะไม่สู้นาน
ค่ะ
เขาจะสู้ในช่วงต้นๆผมเห็นว่าเป็นไปก็ไตรมาส2ไตรมาสแล้วก็จะเริ่มกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติ
อืม
อ่า
อืม
พวกนี้เราก็ไม่ต้องไปกังวลมากนะ
ไม่ต้องกังวลมากนะคะตอนนี้เราได้ 3ตัวแล้วนะคะพี่เคน 3
สามตัวหูได้สามตัวนี่ก็เยี่ยมแล้วนะ
นะฮะ
ค่ะมีตัวที่4 อีกป่ะคะ
แต่ ไม่หยุดเท่านี้หรอกพี่กวีเรานี่มีอะไรเด็ดๆอีกเยอะ
เฮ้ยอันนี้พวกนี้มันคุณบอกจริงๆนะฮะมันไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ภายในวันเดียวไง
ค่ะ
มันไม่ได้บอกว่าเราคุยกันวันนี้เสร็จปุ๊บแล้วคุณจะเชี่ยวชาญในการดูงบการเงิน
ครับ
มันต้องใช้ประสบการณ์เยอะเหมือนกันนะ
เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ
คือคุณต้องพลาด
โอ้โหพูดให้บอกไว้ก่อนเลย
คุณต้องพลาดบ้าง
โอ้โหสองครั้งแล้ว
ต้องพลาดบ้าง
ถามผมว่าเคยพลาดไหมพลาดบ่อยเลยแหละ
พี่เคน
อ่าเป็น
ถามว่า
ล่ะคะเคยพลาดไหมคะ
อย่าพูดเรานับสิ่งที่ชนะก็พอสิ่งที่พลาดมันมากเกินไป
คำถามก็คือมันมีปรัชญาหนึ่งคือถ้าคุณพลาดขอให้มันพลาดในวงเงินจำกัด
ค่ะ อ่า
อื ม
ซึ่งนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณพลาดปุ๊บ
และไม่ใช่เงินของเรา
นั่นถึงที่
อ๋อ
เอ๊ะยังไง
ไม่ใช่เงินของเรา
อ๋อของเราเหรอ
นั่นคือที่มาว่าทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าควรจะต้องกระจายความเสี่ยงด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหทุ่มไปที่แบบตัวใดตัวหนึ่งเกินไปมันก็ต้องมีการกระจายพอร์ตสัก5ตัว10ตัว
อ๋อ ครับ เอาล่ะตอนนี้เราเห็น
อ่า
มาถึงละ
สาม
สาม
3อันละ
ละ
สามตัวแล้วนะคะ
คราวนี้มาดูเรื่อง
เรโชที่สี่
ที่ 4ก็คือว่าเราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเราคุยกันเรื่องของฐานะทางการเงิน
โอ้โห
ค่ะ
คราวนี้ฐานะทางการเงินแข็งแกร่งดูยังไงเขาให้ใช้อัตราส่วนหนี้สิน
อืม
ก็คือหนี้ที่บริษัทไปสร้างมา
นี่สิน โอเค
ค่ะ
ถ้าให้ดีจริงๆต้องหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ย
โอเคถ้าไม่มีภาระเบี้ย
อืม
ไม่เป็นไร
อาจจะไม่เป็นไร
เพราะว่ามันคือของธุรกิจอย่างเช่นธุรกิจค้าปลีกเนี่ยเขาจะมีสินค้าคงคลังเยอะมาก
เยอะ
แล้วเขา
อืม
เยอะ
ก็จะมีเจ้าหนี้การค้าเยอะมาก
โอ้โหยิ่งเยอะยิ่ง
ค่ะ
เยอะใหญ่เลยมันก็เลยกลายว่าวิหนี้สินมหาศาลเลยแต่จริงๆมันไม่ใช่ไง
ดี ยิ่งชอบ อ่า ต้องตัดตัวนั้นออก
ต้องตัดตรงนั้นออกเอาเฉพาะหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ย
โอเค
ค่ะ
นะครับแล้วก็หารด้วยส่วนผู้ถือหุ้นคือส่วนของความเป็นเจ้าของ
โอเค
อืม
ส่วนผู้ถือหุ้นมันเหมือนเงินของเราเองที่เราเป็นเจ้าของแล้วเอาไปลงทุนนะครับหนี้สินมันเหมือนกับซื้อคอนโดคอนโด10ล้านกู้8ล้านเงินตัวเอง2ล้าน
ค่ะ
โอเค
อืม
8ล้านนั่นคือหนี้สิน 2ล้านเนี่ยคือส่วนผู้ถือหุ้นเห็นไหมเนี่ยคิดกันง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
หารมาแล้ว DE นี่เขาเรียกว่า
อืม
debt to equity ภาษาอังกฤษ
โอเคครับ
หนี้สินหารส่วนผู้ถือหุ้นยิ่งต่ำยิ่งดี
ยิ่งต่ำยิ่งดี
ควรจะต้องต่ำคือเมื่อกี้เราบอกไงว่าหนี้น้อยๆยิ่งดี
ค่ะ
ถ้า DE แล้วเป็นศูนย์เลยแสดงว่าไม่มีหนี้
อ๋อ โอ้สุดยอดมาก
เนี่ยสุดยอด
อือหือ
อ๋อ
สุดยอดสุดยอดสำหรับลงทุนระยะยาวนะครับเพราะบาง
ค่ะ
อ๋อ
คนต้องการ growth ในระยะแบบปี2ปีมันก็ต้องมีหนี้ไง
อ่า
เพื่อให้มัน growth
อ๋อ
อ่าอ่าอ่าเพื่อสร้างกำไรนะเพื่อสร้างรายได้
เยอะๆใช่ไหมครับ แต่ระยะยาวเนี่ยรายเชื่อไหมบริษัทที่เปิดมานานๆแล้วเป็นผู้นำในธุรกิจเนี่ย คุณจะเห็นเขาไม่เป็นหนี้มาเป็น10ปีเลย
อื
อ
5ปี
ม
ืม
ไม่เคยมีหนี้เลย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อแล้วเขาก็รันธุรกิจของเขาไปได้ให้มีรายได้เติบโตอัตรากำไรขั้นต้นนิ่งๆค่าใช้จ่ายการโฆษณาไม่ค่อยเยอะ
โอ้โห
แล้วมีฐานะทางการเงินกันโอ้โหถ้าคุณเจอบริษัทเหล่านี้นะคุณจ้องไว้เลยนะ
อืม
รอราคาอย่างเดียว
รอราคาอย่างเดียว
โอ้โห
รอย่อลงมาในจังหวะที่เหมาะสม
โอ้
ใช่
อืม
คือเนี่ยความสำคัญอยู่ที่ว่า
ค่ะ
คุณรอได้หรือเปล่ากันนั่นเองเพราะบางครั้งไม่ฝืนไงบางครั้งไม่ฝืนผมว่าเป็นคนที่อดทนผมใจเย็นมาก
ความอดทน อ๋อ
ค่ะ
เออ
จะซื้อที่แบบไม่เป็นไร10ปีซื้อทีก็ไม่ว่ากัน
โอ้โห
ขอให้ได้ราคาถูกก็
อือหื
สุดยอดสุด
พอแต่ว่า
อ
ยอด
ปัญหาคือพวกเราแบบปีนี้เข้าตลาดหุ้นมันต้องมีสักตัว2ตัวนะอะไรอย่างเงี้ย
ติดไม้ติดมือน่ะแหมหลังปฏิวัติแล้วไล่หลังตลาดดีๆแล้ว
ติดไม้ติดมือ ถ้ามันถูกจริงก็ซื้อไปเถอะ
ค่ะ
เออ
ไม่ว่ากันเพราะผมก็เชื่อว่ายังมีหุ้นตัวกลางๆถูกจริงจริงจริง
ถูกจริงอาจจะไม่พอต้องถูกจริง เออถ้าอย่างนี้อาจจะ safe
ถูกจริงๆจริงๆนะคะ
ๆพาผมไปงงแล้วเนี่ย
มาก
ค่ะ
มันมีบางทีบริษัทมันเล็กนะครับแต่มันก็เป็นผู้นำในธุรกิจนั้นเหมือนกัน
อ๋
บางครั้ง
อืม
อ
เราเห็นว่าเอ๊ะบริษัทนี้มันเล็กไม่ใช่แต่ว่าบางทีพอบริษัทเล็กๆใน segment นั้นเนี่ยเขาเป็นผู้นำ
ใน segment นั้นอ๋อ โอเค
เขาเป็นผู้นำพอเขาเป็นผู้นำปุ๊บก็เหมือนกับก็เข้าข่ายของเรา
เอาแล้วถ้าเกิดสมมติว่าธุรกิจที่มี DE อยู่เนี่ย
ค่ะ
เราจะเพิกเฉยไปเลยหรือว่าเราจะมี
อ๋อไม่
limit ว่าอย่าเยอะอย่าน้อยจะดูยังไง
คือถ้ามันเข้าเอางี้กันถ้ามันเข้ามาแบบเราวิเคราะห์คุณภาพแล้วมันได้หมดเลยนะยกเว้นฐานะทางการเงินอย่างเดียว
ครับ ครับ
ค่ะ
ให้อภัยไหม
ธุรกิจบางธุรกิจต้องจำเป็นต้องใช้หนี้ก็มีแต่ว่ามันก็ไม่ควรมีหนี้สูงจนเกินไป
อืม
แล้วเราจะแบ่งแยกยังไงอะ
ไม่ใช่แบบ 3-4 เท่าเนี่ยผมไม่เอาเลยนะ
อ๋
ผมไม่
เออ
อ
แตะเลยนะถ้าจะเต็มที่เนี่ยผมไม่เกิน
เสี่ยงเกินไป
1.5 เท่าผมยอมรับได้
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
นะครับแต่ว่าจริงๆผมในพอร์ตผมนะส่วนใหญ่ต่ำกว่า1เท่าหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่คือพยายามจะไม่เลือกที่มันเกินกว่า1เท่า
อ๋อ หรือว่า
อืม
ไม่มีเลยยิ่งดี
ตอนที่เราซื้อพอเราซื้อเสร็จแล้วมันเกินใหญ่เลย
อ๋อนี่ไม่เอาเนี่ยเราออกเลยเหมือนกัน
อ๋อ
เราออกเลยเหมือนกันเพราะว่า
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะ
บริษัทที่ดีไม่ควรกู้
เพื่อมาขยายกิจการ
เพื่อมาขยายกิจการ
หรือมารักษาสภาสถานะของ
ถ้า VI นะ
อืม
กิจการ
อันนี้คือ VI นะไม่ควรกู้มาขยายคุณควรมีเงินพอที่จะขยาย
โอเค อืม
ถ้าคุณกู้ถ้าบริษัทไหนโตได้ด้วยการกู้ไปซื้อหุ้นกู้เขาเถอะ
โอเค
อื
ดีกว่าเยอะ
มได้กำไรแบบเป็น
อ่า
ก็คือ
และเสี่ยงน้อยด้วย
เห็นชัดเจน
แล้วเสี่ยงน้อยด้วยเสี่ยงน้อยกว่า
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ดอกเบี้ย
ค่ะ
ดีกว่ามาเนี่ยเอาไปซื้อบริษัทเขา
ก็เป็นผลตอบแทนที่ limit ความเสี่ยงได้
นะ
ครับ
ค่ะ
ครับอันนั้นก็เป็นฐานะทางการเงินนี่มาดูไม่ยาก
เอาละนี่ตัวที่สี่ ครับ
ค่ะ
ฝากไว้อีกตัวหนึ่ง
โอเค
คือ
ตัวนี้สำคัญเหมือนกันในแง่ของว่าถ้าคุณจะให้ราคาหุ้นในระยะยาวขึ้นแบบเป็นก้าวกระโดด
ค่ะ
หลายคนบอกว่าถ้าคุณลงทุน
อืม
VI เนี่ยแล้วขึ้นแบบเรื่อยๆเฉยๆไม่ใช่
อ่าฮะ
อื
VI เนี่ยหวังว่าขึ้นหุ้นจะขึ้นเยอะด้วยนะ
ม
ครับ
เป็น 1,000% ด้วย
โอ้
อืม
แต่ว่ามันต้องใช้เวลาไม่ใช่2ปี
โอเค
มันใช้5ปี10ปีแต่การที่หุ้นตัวนึงจะขึ้นเป็น
ค่ะ
1,000% ได้มันอยู่ที่ตัวเลขนี้ครับ Return on Equity
นั่นก็คือ อ๋อ
อ๋อตัวนี้เคยได้ยินน่าจะเคยรู้จักกันมาก่อน
R ภาษาอังกฤษคือ ROE
อ๋อ emo form คืออะไรอ๋อ
Emo
ROE ใช่ไหมอ๋อครับ
นี่
ค่ะ
ครับ
โฆษณาแฝง
<laughs> ครับ
ROE คือ Return on Equity
มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอพี่
สำคัญยังไงคะคุณกวีคะ
สำคัญมาก คือประสบการณ์ที่ผมมาเนี่ย
อ๋อ คือว่าแปลว่าที่พูดมาทั้งหมดตอนแรกเนี่ย
สำคัญเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าจะให้ราคาคือเราเลือกบริษัทได้แล้วแต่ว่าถ้าจะดียิ่งขึ้นเนี่ยต้อง
อ๋อ ผมก็ฟังตั้งนาน โอเค
ค่ะ
เลือกบริษัทพวกนี้เพราะว่าราคามันจะวิ่งเร็ว
อ๋
ค่ะ
อย่างเช่นอย่างเราเคยเห็น
อ
CPO จาก 3-4 บาท
ครับ
ขึ้นมาจน 40-50 บาทถ้าตอนก่อนที่ถ้าเป็นแตะก่อนที่จะมีการจ่ายหุ้นปันผลเนี่ยจริงๆเป็น80
ครับ
บาทเลยนะ
โอเค
จาก 3-4 บาททำไมมันขึ้นมาได้ขนาดนี้
อืม
เพราะว่า ROE หรือ Return on Equity เนี่ยที่เกิดขึ้นจากเอากำไรสุทธิหารด้วยส่วนผู้ถือหุ้น
หารด้วย อ๋อโอเค
ค่ะ
ความหมายคือ ทุนของเราสร้างกำไรได้เท่าไหร่
อ
ทุนของเราสร้าง
อืม
ืม
กำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์มันหมายถึงว่าถ้าได้ 20% แสดงว่าโอ้โหฝากเงินได้ 3% ฝากเงินได้
โอ้โห
1% แต่เราลงทุนบริษัทนี้ได้
อืม
อ๋
ค่ะแสดง
20% ถูกไหมเขา
อถูกต้องถูก
ค่ะ
ก็คือเอาทุนไปให้เขาแล้วเขาสร้างผลตอบแทนได้
ต้อง ถูกต้อง
ค่ะ
ถูกต้อง
20% แล้ว CPO เนี่ยมันขึ้นมาได้ขนาดนี้เป็นเพราะว่าจากเดิม
ครับ
ROE ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ10 ต้นๆแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาจนสุดท้ายเนี่ยกลายเป็น
ค่ะ
40%
อ
โอ้โห
ื
ROE 40%
ม
ราคามันวิ่งจาก3บาทเป็น80ถ้า ROE เขาอยู่ที่ 10% ราคามันจะวิ่งแบบ ก็กำไรโตเท่าไหร่ก็ราคาขึ้นเท่านั้น
เท่านั้น อืม
ถ้า ROE เขาเท่าเดิมตลอดถ้า ROE ของบริษัทนี้เท่าเดิมตลอดคือ20ก็20อยู่อย่างนั้นน่ะ
ครับ
ดีไหมคะ
ราคาหุ้นในระยะยาวจะขึ้นได้เท่ากับกำไรที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีเท่านั้น
มหาศาลเลยนะ
มันจะ
อืม
อืม
ไม่มีการ double
อ๋อ
อืม
แต่ถ้า ROE จาก 20 เป็น 21 เป็น 22 เป็น 23 จากเดิมที่ว่ากำไรโต 10%แทนที่ราคาหุ้นจะเพิ่มขึ้น 10%ในระยะยาวกลายเป็นว่ากำไรมันกลายว่าราคามันเพิ่มขึ้น 20%ก็ได้
อ๋อ
มันขึ้นมากกว่ากำไรละเพราะอะไร
อืม
เพราะมันสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นได้เยอะขึ้นไง ด้วยเงินเท่าเดิมไง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น
แปลว่าเราจะพูดอย่างนี้ได้ไหมครับพี่ว่าถ้า ROE 20%ก็จะมีโอกาสที่ราคาหุ้นจะเติบโต 20%
ไม่ ROE 20%ไม่เกี่ยว ROE 20%หมายถึงว่าถ้าคุณ
ไม่เกี่ยว ครับ
20%มา 4-5 ปีต่อเนื่องยาวๆไปเลยนะ
ครับ
อืม
ราคาหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นได้ตามการเพิ่มขึ้นของกำไรเท่านั้น เช่นกำไรเพิ่มขึ้น
อ๋อ
10%ราคาหุ้นก็จะเพิ่มขึ้น
อ๋อ
10%ในระยะยาวนะครับเพราะบางปีมันมีผันผวน
โอเค
ค่ะ
บ้างตามภาวะตลาด
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าคุณเพิ่ม ROE จาก 20 เป็น 30
ค่ะ
โอเค
งานนี้ไม่ใช่ละ
มันจะเป็น
มันจะแบบไม่ใช่เพิ่มขึ้นตามกำไรที่โตละ มันจะเพิ่มขึ้นมากกว่ากำไรที่โตเป็นหลายเท่าเลย
ครับ
อื
อื
ม
เพราะคุณสามารถเอาเงินก้อนเดิมมาสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นได้จากเดิม
ม
20 กลายเป็น
ค่ะ
30 เพราะฉะนั้นผู้บริโภคผู้ถือหุ้นคนอื่นที่จะมาซื้อที่ก็ยอมที่จะจ่ายแพงขึ้นไง
ครับ
ค่ะ
เขาก็จะไล่ราคาขึ้นไปละ
เอาแล้วอย่างนี้แปลว่าถ้า ROE มันสำคัญขนาดนี้ บางกิจการก็เลยพยายามปันผลให้เยอะที่สุดเพื่อให้ E มันตัวเล็ก
จริงๆจริงๆการจ่ายปันผลเยอะๆเนี่ยมันช่วยเพิ่ม ROE ได้
ๆครับ
นะครับ แต่มันจะไปลด คือจริงๆเราต้องไปตอนที่ 3 นะเรื่อง valuation อีกอันหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> มัน
<laughs> ครับ
ค่ะ
แต่วันที่ฝากมาก็ดี
อ่ะ
การที่คือผมจะให้ความสำคัญกับ book value มูลค่าทางบัญชี
อืม
เวลาคุณจ่ายปันผลเยอะๆเนี่ยมูลค่าทางบัญชีจะไม่เพิ่มไง
ค่ะ
ครับ
พอมูลค่าทางบัญชีไม่เพิ่มปุ๊บราคามันขึ้น จริงตาม ROE แต่ price to book value เนี่ยต่อมูลค่าทางบัญชีมันจะสูงมาก
ใช่
ซึ่งมันจะแพง
อืม
ครับ
อืม
มันก็จะไม่ควรลงทุนละ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้นี่ต้องไปอีกสักตอนหนึ่งเรื่อง valuation แต่ต่อให้อีกตอนหนึ่งเรื่อง
อืม
valuation ก็คุยไม่รู้เรื่องต้องเขียนกระดานอ่ะ
ค่ะ
อ๋อต้องเป็นอย่างนั้นไป
ใช่ไหมคือเรื่องพวกนี้มันอธิบายยากแต่ว่า
ครับ
ก็ฝากเอาไว้นิดนึงแล้วกันว่าโอเคเราดู ROE ยิ่งเพิ่มคือในระยะยาวเนี่ยยิ่งผลตอบแทนผู้ถือหุ้นมันเพิ่มขึ้นเพิ่งผมเห็นหลายบริษัทมากนะเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราจะมีจังหวะซื้อได้เมื่อไหร่เพราะถ้า ROE เขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ
ถูกครับ
ก็ไม่ได้ซื้อสักทีหนึ่ง
อืม
ครับ
ก็ตอนเกิดวิกฤตไง
อ๋
อ๋อ
จะวิกฤตระยะสั้นวิกฤตระยะยาวอะไรก็แล้วแต่เช่นน้ำท่วมตุ้ม
อ
อื
ค่ะ
ม
งานนี้ ROE ลงด้วยนะเพราะกำไรตอนน้ำท่วมก็ลงเหมือนกันแต่ตอนนั้น
อ่าโอเค
อืม
แหละเนี่ยนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ว่า ROE บางทีผิดปกติเกิดขึ้นเพราะว่าเกิดภาวะเศรษฐกิจผิดปกติ
ครับ ครับ
ช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาซื้อเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเขารักษา ROE ได้สูงมาก
ครับ
เดี๋ยวพักหนึ่ง
ค่ะ
อืม
เขาก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ช่วงเวลาเนี้ยคือช่วงเวลาที่น่าซื้อนี่คือเรื่องของ
อืม
valuation เล็ก ๆ ที่ฝากเอาไว้แต่
ค่ะ
อืม
ก็ฝากเอาไว้นะว่า มันต้องศึกษาเพิ่มจริง ๆ เรื่องของการประเมินมูลค่าไม่ต้องถึงขนาดลึกซึ้งแต่อยากจะให้รู้ว่าหุ้นตัวนี้ถูก
ครับ ครับ อือฮึ
หุ้นตัวนี้แพงดูยังไง
ค่ะ
ไม่ต้องคำนวณเหมือนนักวิเคราะห์ครับเพราะนักวิเคราะห์เนี่ยก็ต้องบอกตามตรง
ครับ
ทำเป้าหมายราคาหุ้นมาเนี่ยไม่ค่อยถึงหรอก
อืมครับ
แล้วพอไม่ถึงก็ปรับเป้า
ลง
แล้วปรับเป้า
แต่ถ้ามันเกินก็ปรับขึ้นไปใหม่
แล้วก็ปรับก็ขึ้นไป <laughs> มันก็ไม่ถึงนาทีหนึ่งอะ
ครับครับ
<laughs> ไม่ถึงนาทีแต่
ก็ได้มีแกลบให้
ค่ะ
ไม่ต้องถึงขนาดนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์เขาก็ใช้สูตรเยอะในการที่คำนวณเราอยากเราจะมีวิธียังไงเพื่อเนี่ยคือเราต้องไปเรียนรู้เพิ่มเราจะมีวิธีดูยังไงว่าหุ้นตอนนี้ถูก
หน่อย ครับ ครับ โอเค
หรือหุ้นตอนนี้แพงซึ่ง
ค่ะ
ครับ
ต้องฝากเอาไว้ว่าเราวิเคราะห์เชิงคุณภาพมาละเราวิเคราะห์เชิงปริมาณมาละ
อืม
เรายังขาดเรื่องของการดูว่าหุ้นถูกหุ้นแพงเหลือเรื่องเดียว
อ่า
ค่ะ
เองที่ทุกท่านต้องไปศึกษาเพิ่มเติม
ครับโอ้โหสุดยอดมาก
ค่ะ โอ้โหสุดยอดมากนะคะ
สองมือเขาเนี่ยขึ้นชกมวยได้
ค่ะ
ได้นะเหลือ
เรียบร้อยแล้วได้
ค่ะ
ขาแล้วค่ะในวอลเลยใช่
อ๋อเริ่มขาอีกที
ต้องมีขาอีกนะคะ
เหลือขา
โอ้นั่นสิก็ต้องติดตามต่อไปแต่เห็นภาพชัดเลยว่าการวิเคราะห์เชิงปริมาณไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ดูตั้งแต่รายได้ดูตัวกำไรขั้นต้น
อัตรากำไรขั้นต้นดูค่าใช้จ่ายดู DE นะ
ค่าใช้จ่ายอีกดู DE ดู
ดู
ดู ROE แค่
ROE
ROE
นั้นแหละ
แค่ 4-5 ตัวนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
ก็ถือว่าเยอะละ
รวมกับหมัดมือขวาที่เราวิเคราะห์ว่าให้กิจการเนี่ยเป็นผู้นำ
ครับ
และอุตสาหกรรมดีมีการใช้ต่อเนื่องผู้บริหารดีแค่นี้พี่เคนว่าก็ถือว่าได้
ค่ะ
อาวุธลับไปพอสมควรแล้ว
อาวุธลับไปพอสมควรแล้วแต่ถ้าหากว่าอยากได้อาวุธลับที่ครบถ้วนต้องติดตามในรายการ
อ่า
Stop Loss นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีต่อแขนต่อขาต่ออีกหลายอาวุธนะคะ
ครับ
เป็น Transformer 4 เลยครับ
เพื่อ <laughs> ใช่ค่ะแต่วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณพี่นะครับ
ขอบพระคุณค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครั
ะ
ครับขอบคุณ
บสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูมุมมองการวิเคราะห์จากนักลงทุนกันบ้างในมุมของพี่เคนโสรัตน์ช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะ
นะครับ